แต่ก่อนที่เราจะไปเปิดดวงวงเล็บองค์ประกอบโดยรวมไม่ใช่ของท่านใดท่านหนึ่งเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจงมีสติและวิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยจ้า ก่อนที่เราจะไปว้าเปิดดวงเฉพาะกิจอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งปุ่มตรงนี้เอาให้หมดนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่หมอกันด้วยเนาะ เราเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันและที่สำคัญ ทุกคลิปที่คุณเห็น เราไม่มีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายใดๆก็ตามนะคะแล้วก็เป็นผู้ดูแค่คนเดียวในนามคเนชาพันล้านนะจ๊ะ วับกันเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาค่ะผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์ดวงประจำ สิบหก สิงหาได้แก่เปาะโอ้โห ผู้ที่เกิดวันจันทร์คุณมาติดไพ่เดอะมูนนะคะช่วงนี้ต้องบอกก่อนเนาะว่าเป็นช่วงพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกทำอะไรเอะอะก็ติดติดขัดขัดทำอะไรก็รู้สึกว่าเหนื่อยกว่าจะได้แต่ละอย่างเนี่ยโหต้อง โคตรพยายามบางคนที่ต่างแม่ค้าบางคนคิดว่าไลฟ์ไลฟ์ขายของหรือขายของแค่บ่ายโมงถึงบ่ายสามแต่อยากได้เงินก็ต้องไปไลฟ์บ่ายสองทุ่มถึงสี่ทุ่มอีกเขาเรียกว่าขยันแบบสุดฤทธิ์สุดเดชเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญ signature ในการทำบุญประมาณกลางเดือนให้คุณหมั่นทำบุญกับพวกเจ้ากรรมนายเวรหรือ ผีตายโหงหรือวิญญาณที่เล่ร่อนวิญญาณไร้บ้านไร้อะไรอย่างเงี้ยให้คุณทำคุณเคยได้ยินไหมบริจาคหีบศพให้ ไร้บ้านประมาณนี้ให้คุณทำแบบนี้คุณถึงจะเฮงดังและปังรวยนะจ๊ะฟันตรงจ้าโหวันจันทร์เหนื่อยหน่อยเนาะใบแรกมาก็แอบเขาเรียกว่าแอบเหนื่อยแอบเหนื่อยนิดนึงแต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวมาดูวันอื่นๆกันเนาะ วันอังคารอังคารวันเจี๊ยไหมป๊อก วันอังคารนะคะคุณมาติดไพ่สองไม้เท้าไพ่ตัวนี้นะคะต้องบอกก่อนเนาะว่าถ้าคิดอะไรไม่ออกให้คุณซื้อทะเบียนรถหรือเดินไปแล้วก็พี่คะช่วยหนูอุดหนุนหน่อยค่ะ พี่คะอุ้ยเห็นแล้วสงสารเออซื้อหรือเดินไปปุ๊บเห็นเลขอะไรที่มันสะดุดตาให้คุณซื้อตรงนั้นเพราะคนที่เกิดวันอังคารคุณมาติดไพ่สองไม้เท้าชีพจรไม่อยู่กับที่เดินทางจะได้ความเฮงดังและปังรวยและที่สำคัญ มันอาจจะเป็นช่วงเดือนสิงหาหรือการเดือนสิงหาที่ไม่ค่อยได้พักผ่อนหย่อนใจถ้ามีเวลา นอนไม่ใช่มีเวลาปุ๊บถ่ายฟีดเล่นเกมไม่มีเวลานอนนอนนอนสะสมพลังงาน เอ ที พี ไปก่อนเนาะจะได้มีความสุขนะจ๊ะฟันตรงจ้าอ๋อลืมบอก signature ของคุณให้คุณไหว้เกี่ยวกับพระแม่ธรณีหรือแม่ย่านางรถ ช่วงนั้นๆให้คุณทำนะถึงจะดีนะ ต่อนะคะวันพุธวันพุธหวานเจี๊ยบไหมปุ๊บโอ้ วันพุธมาเด่นเรื่องงานนะถามว่าโชคลาภมีไหมต้องบอกว่ามีเป็นกระใส แกแต่กระใสในตัวนี้คือเช่นคุณคิดเลขตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเคาน์เตอร์ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเฮ้ยเลขนี้เจอซ้ำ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 ตัวนั้นแหละไม่ต้องคิดเยอะ หรือไปกินข้าวแคชเชียร์เดินมาพี่คะเลขนี้เลขนี้เลขซ้ำอีกแล้ว เอาตรงนั้นเลยเล่นแบบสนุกสนุกขำๆแต่ถามว่าระหว่างโชคลาภแต่งานช่างในเด่นเรื่องงานมากกว่าโชคลาภค่ะใครที่รอโปรเจกต์ใหญ่ๆรอในลักษณะการแอปพูฟการค้าขายหรืออะไรที่มันเป็นโชคก้อนใหญ่เกี่ยวกับงานคุณจะได้สูงนะตั้งใจตั้งมั่นมั่นใจกล้าเดินไปคุยกันเลยและที่สำคัญ signature ในการทำบุญให้คุณหมั่นทำบุญเกี่ยวกับ พระประจำวันเกิดเช่น อาพุธกลางวันและพุธกลางคืนหรือเทพเจ้าหรือเทวดาณที่ทางนั้นเช่นศาลตายายพระภูมิพระพรหมได้หมดหรือองค์พ่อพระพิฆเนศสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่คุณนับถือบูชาให้คุณไหว้ และครูบาอาจารย์จะประทานพรให้กับคุณฟันตรงๆจ้า ต่อเลยนะคะวันพฤหัสจะสับดีไหมพฤหัสพฤหัสป๊ะโอ้โหพฤหัสเนี่ยชิงชนะนะฮะได้ไพ่ชิงชนะเลยฮะไพ่ของควันตกกระจายเอาอีกแล้วหรอ เอาอีกแล้วหรอกลางเดือนคือเลขตกกระจายเลขที่รู้สึกว่าโอ้โห ออกอย่างนี้เลยเหรอโอ้โห และที่สำคัญคนเกิดวันพฤหัสบดีงดละเลิกได้เบาๆได้เด้อเพราะว่ามันเป็นไพ่ตกกระจายคือ โหทำไมมาออกอันนี้ทำไมมาออกมุมนี้เขาเรียกว่าเห็นแล้วอ๋อเห็นแล้วตกกระจายและไพ่ตกกระจายเกิดขึ้นใครที่เกิดวันพฤหัสบดีจ๋ามีโอกาส signature ในการทำบุญให้คุณทำบุญเกี่ยวกับคนตายหรือบำรุงเมรุน้ำมันเตา ผ้าห่อศพหีบศพให้คุณทำบุญแบบนี้แล้วที่สำคัญ พยายามก่อนนอนพระสัมสัมวิสเทพะ มันเป็นบทสวดย่อของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีหรือพุทโธพุทโธพุทโธก็ได้ชินบัญชรก็ได้หรือมหาจักรพรรดิก็ได้ให้คุณสวดมนต์ก่อนนอนให้จิตใจคุณสงบและไม่ว้าวุ่นเพราะว่าไม่ฉะนั้นคุณจะเจอในเรื่องของเฮ้ออีกแล้วเหรอเฮ้อช็อกแล้วช็อกอีกอีกแล้วเหรอ ปุ๊บเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะโอ้โหวันพฤหัสแบบน้ำตาเจ็ดไหลฟันตรงจ้า สุกสุกสุกปุ๊บ คนเกิดวันศุกร์นะคะคุณมาติดไพ่ อัศวินถือไม้เท้าต้องบอกก่อนนะคะว่าคนเกิดวันศุกร์คล้ายๆดวงของคนเกิดวันอังคารคือชีพจรไม่อยู่กับที่เลิศ เลิศรวยเลิศแล้วที่สำคัญ โชคลาภของท่านได้จากการเดินทางไปทำงานไปคุยงานหรือ รถเนี้ยเป็นรถของบริษัทวิ่งงานวิ่งงานวิ่งงานไม่จะบอกเอ้ยเจออีกเจออีกเจออีกละเอ๊ะอย่างนั้นให้คุณ F ตรงนั้นค่ะ ให้คุณ F ตรงนั้นแต่การ F ทุกอย่างจะต้องมีวิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะไม่ใช่พี่หมอบอกอืมให้ F ปุ๊บใครบ้านใครโดนให้ตีเลยนะไม่ได้นะเพราะว่าไม่มีใครรวยกับการเล่นแบบนี้เราจะนอกจากฟุกจริงๆถูกรางวัลที่หนึ่งอ่ะก็ว่ากันไปแต่เปอร์เซ็นต์หู ประเทศเรามีประมาณเจ็ดสิบกว่าล้านล้านคน คนถูกไม่เกินแปดสิบคน โดยประมาณอนุกรมประมาณ เราจะเป็นหนึ่งในแปดสิบไหม ถ้าเป็นก็สาธุยินดีด้วยค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกลับมา กลับมาก่อน คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ชีพจรไม่อยู่กับที่เดินทางรถเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางรถที่ใช้งานนั่นแหละจะพาโชคพาลาภมาให้กับคนเอง และรวมถึงคล้ายๆดวงวันอังคารเลย ไหว้แม่ยานาง ไหว้พระแม่ธรณี ไหว้รถที่ทำงาน มองไว้ เออ ถ้าถูกเดี๋ยวฉันจะซื้อพวงมาลัยให้เธอสิบพวงนะแม่ยานาง อะไรอย่างเงี้ย กุ๊บกี่กุ๊บกี่คุยคุยกันไปนะจ๊ะ ถึงจะพอมีโชคมีลาภกับเขาบ้างนะจ๊ะ ฟันตรงจ้า เสาเสาเสาหวานเจี๊ยบไหมเสาปุ๊บ โอ้โห เสานี่ราชาเนาะ อิจฉาเนาะ เพราะถ้ายังไม่ได้เปิดวันอังคาร เอ้ย ขอโทษ ยังไม่ได้เปิดวันอาทิตย์ เสาเนี่ยราชาเลยนะ เพราะคนเกิดวันเสาร์คุณได้ไพ่เก้าถ้วย ไพ่เก้าถ้วยคือไพ่ของการเป็นเศรษฐีนี มีความเป็นอยู่ที่สุขสบาย และคนที่ไม่เคยคิดจะมาพึ่งพาอาศัย ไม่เคยให้ค่า ฟังดีๆนะ ใครเกิดวันเสาร์ ที่ผ่านมาพี่หมอซันรู้ว่าคุณไม่เคยโดนให้ค่า แต่คุณโดนด้อยค่า แต่วันนี้คนเกิดวันเสาร์ คุณยิ้มได้เลย เพราะคนพวกนั้นจะมาแบบอาน้องจ๋าอาพี่จ๋าอาปักคงปักหงมอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าเที่ยวไรเที่ยวคือแบบโหดูแลสารพัดสารเพ แต่พอดูแลแล้ว คนเกิดวันเสาร์วางได้ก็วางปนปงได้ก็ปง และที่สำคัญคนเกิดวันเสาร์ไม่ต้องคิดอะไรมาก เลขของคุณนะคะ วันเกิดบัตรประชาชนเลข เอ ที เอ็ม เลขมือถือเลขอะไร แต่ห้ามไปโพสต์บอกใครนะ เพราะมิจฉาชีพก็ยังมีอยู่นะจ๊ะ เลขรอบนั้นนะคะ จะพาคุณเฮงดังและปังรวย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ใครเกิดวันเสาร์ทำบุญอะไรก็ได้ เพราะดวงมันดีและดีมากๆอยู่แล้ว ฟันตรงจ้า สุดท้ายท้ายสุดวันอาทิตย์วันอาทิตย์หวานเจี๊ยบไหมวันอาทิตย์ป๊อกโอ้โห ถ้าวันนี้นะคะ ให้พี่หมอการันตีนิดๆนะ แต่ตั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกก่อนนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นการดูดวงองค์ประกอบโดยรวมไม่ใช่ของท่านใดท่านหนึ่งนะ แต่ให้น้ำหนักวันที่ดีคือวันเสาร์และวันพุธ วันที่ไม่ค่อยดีต่อใจจันทร์พฤหัสอาทิตย์ วันอังคารกับวันศุกร์ปงปงขำๆสวยๆ แต่วันนี้คนเกิดวันอาทิตย์คุณได้ไพ่แปดถ้วยคุณมีเรื่องเกี่ยวกับการปิดบังซ่อนเร้นและระวังในการรักษาศีลห้าศีลแปดให้จงดี คุณมีเรื่องที่ไม่อยากให้ใครรับรู้ แต่สุภาษิตไทย ช้างตายทั้งตัวจะเอาใบบัวปิดไม่มิดตรงนี้จะต้องระวังและระวังให้มากๆ เพราะดวงคุณจะโดนในลักษณะของการใส่ร้ายป้ายสี ขอโทษนะคะ เสแสร้ง สตรอเบอรี่ใส่กันละกัน ใครเกิดวันอาทิตย์มีโอกาสทำบุญเกี่ยวกับพวกน้ำมันเทียนตะเกียงดวงประทีปแสงสว่างหลอดไฟโอเลเซนต์ ค่าไฟฟ้าตามมูลนิธิตามโรงพยาบาลตามวัดวาสถานที่แล้วแต่พวกคุณเองจะค่อยๆเปิดดวงเปิดทรัพย์ให้กับตัวคุณนะจ๊ะแบบฟันตรงจ้ะ วันนี้พี่หมอก็ไปก่อนนะคะ แต่อย่าลืมนะคะ ใครเกิดวันจันทร์ถ้าอยากพิมพ์พิมพ์ว่า อภัย คนเกิดวันจันทร์ถ้าอยากพิมพ์พิมพ์ว่าอภัยให้เจ้ากรรมนายเวรอภัยคุณ คนเกิดวันอังคารถ้าอยากพิมพ์คุณพิมพ์เลยว่าเดินทางรุ่ง เดินทางรุ่ง วันพุธอยากพิมพ์พิมพ์เลยการงานพารวย การงานพารวย คนเกิดวันพฤหัสพิมพ์ สติ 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 คนเกิดวันศุกร์พิมพ์ เดินทางเฮง เดินทางเฮง คนเกิดวันเสาร์พิมพ์เลย เจ้าสัว ซอ บอส มหาเศรษฐี เอาเหอะ รวยอยู่แล้ว คนเกิดวันอาทิตย์ พิมพ์เลยค่ะว่ารักษาศีล ตามนี้นะ ไปกันก่อนนะ รักนะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ